สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเป็นครั้งที่2นะครับสำหรับเรื่องราวของพญานาค EP นี้เนี่ยก็จะเป็น EP ที่ 2สำหรับเรื่องราวของพญานาคแบบพุทธ ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 ก็แนะนำให้ไปหาดูกันได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ หรือจะกดเข้าไปดูใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่ผมได้เล่าเรื่องคร่าวๆของพญานาคใน EP ก่อนแล้วเนี่ย ก็พอจะทำให้เราเข้าใจพญานาคแบบพุทธแท้ๆขึ้นมาบ้างนะครับ เช่นว่าพญานาคจริงๆแล้วเนี่ยเป็นใคร มาจากไหน เป็นเทพหรือเป็นสัตว์ เกิดยังไง มีพิษร้ายแรงขนาดไหน และครุฑกับนาคเป็นอะไรกัน และเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ไปติดตามกันได้ใน EP ที่ 1 นะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูว่าพญานาคที่อาศัยตามที่ต่างๆ เขามีงานหรือมีหน้าที่ที่ต้องทำเหมือนมนุษย์หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ พญานาคนั้นนะครับมีชาติตระกูลที่ต่างกัน และก็มีถิ่นอาศัยที่ต่างกัน ดังนั้นพญานาคจึงมีหน้าที่ที่ต่างกันออกไป คือพญานาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำก็จะดูแลรักษาแม่น้ำครับ ถ้าใครมาทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรกเนี่ยก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย และอาจจะทำร้ายเอาได้นะครับ อย่างเช่นพญานาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำคงคาที่ชื่อว่าคังคยะ คือมันเคยมีเหตุการณ์ที่คนเคยเกือบถูกพญานาคทำร้ายมาแล้วนะครับ แต่เรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนู่น ที่คัมภีร์ของพุทธเราเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง คนทั้งหลายพากันทำเรือนแพขึ้น และนั่งดื่มกินอยู่บนเรือแพนั้น จะเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยรักสนุกสนานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไอการล่องแพแล้วก็เปิดเพลงสังสรรค์เนี่ยอย่าคิดว่าเพิ่งจะมามีในสมัยเรานะครับ มันมีมานานแล้ว จะต่างกันก็แค่อาจจะไม่มีการเปิดเครื่องเสียงกระหึ่มกระหึ่มแบบเราเท่านั้นเอง โอเค มาเข้าเรื่องต่อครับ เมื่อคนเหล่านั้นกำลังสังสรรค์อยู่ ก็ได้ล่องแพไปตามแม่น้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และไอ้ต้นเหตุของหายนะเนี่ยมันก็ได้เริ่มขึ้น คือนอกจากคนพวกนั้นเนี่ยจะดื่มกินร้องรำทำเพลงปาร์ตี้กันไปอย่างสนุกสนานแล้วเนี่ยยังทิ้งเศษอาหารแล้วก็เทเหล้าที่เหลือลงในแม่น้ำอีกด้วย เจ้าพญานาคคังคยะที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำคงคานั้น ก็เกิดความรำคาญเคืองแค้นว่า เจ้าคนเหล่านี้เนี่ยมาทิ้งของเหลือจากการกินลงบนหัวเรา เราจะจัดการคนเหล่านี้ให้จมน้ำตายไปให้หมดเลย จากนั้นนะครับก็จึงเนรมิตกายของตนเนี่ยให้ใหญ่เท่าลำเรือเลย แล้วก็แหวกน้ำขึ้นมาแผ่พังพานว่ายน้ำตรงรี่เข้ามาหาคนเหล่านั้น พวกคนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อเห็นพญานาคแล้วก็เกิดความกลัวตายขึ้นมา ได้ส่งเสียงร้องก้องสนั่นไปทั่วแม่น้ำเผอิญพอดีที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำนั้นเนี่ยก็มีดาบสท่านหนึ่งอาศัยอยู่ ดาบสเนี่ยได้ยินเสียงร้องอื้ออึง ก็รู้ว่าพญานาคโกรธเข้าแล้ว และกำลังจะทำร้ายคนเหล่านั้น จึงคิดว่า เมื่อเราเห็นอยู่ คนเหล่านั้นก็อย่าได้พินาศต่อหน้าเราเลย จากนั้นก็จึงเนรมิตกายเป็นพญาครุฑตัวใหญ่เลยครับ บินไปโดยเร็ว ฝ่ายพญานาคเมื่อเห็นครุฑนั้นแล้วเนี่ยก็เกิดความกลัวตายเหมือนกัน จึงรีบดำน้ำหนีหายไป ทำให้คนทั้งหลายที่อยู่บนเรือนแพเนี่ยรอดปลอดภัย ส่วนพญานาคที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรก็จะทำหน้าที่รักษาท้องมหาสมุทรสามารถให้ทุกข์ให้โทษแก่คนพาลหรืออภิบาลคนดีที่อยู่ในขอบเขตของตนได้ ดังเช่นเรื่องของพญานาคที่อาศัยอยู่ในเกาะกลางมหาสมุทรแห่งหนึ่ง ย้อนเวลาไปก่อนที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราจะอุบัติขึ้น สมัยนั้นมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งได้อุบัติขึ้น คือพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยนั้นเนี่ยแหละครับ มีอุบาสกผู้บรรลุโสดาบันท่านหนึ่ง ได้โดยสารไปกับเรือของช่างตัดผม ผ่านไป7 วัน ขณะอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรก็ได้เกิดพายุร้ายขึ้น ทำให้เรือเนี่ยอับปางลงครับ คนทั้งสองก็ได้เกาะแผ่นกระดานแผ่นหนึ่ง ลอยไปจนสามารถขึ้นเกาะได้ เมื่อติดอยู่ในเกาะ ช่างตัดผมเนี่ยก็ได้ทำกับดักไล่จับนก ได้นกมาตัวหนึ่ง เอามาเสียบไม้ปิ้งกิน ถ้าเราเคยดูในหนังเนี่ยก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเผอิญดันไปติดเกาะ สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ การหาน้ำและอาหารยังชีพ เพื่อให้สามารถมีชีวิตรอดได้ รอเวลาเผื่อจะมีเรือผ่านมาแถวนั้นใช่ไหมล่ะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่างตัดผมเนี่ยก็ได้จับนกมาฆ่าแล้วก็ปิ้งกินเป็นอาหาร จากนั้นก็ได้แบ่งให้อุบาสกผู้นั้นด้วย แต่ทว่าอุบาสกนั้นนะครับเป็นพระโสดาบันแล้วไม่สามารถที่จะกินเนื้อนกนั้นได้ โดยเห็นว่าเป็นเนื้อที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะเป็นเนื้อที่เขาฆ่าเจาะจงแบ่งให้ตน ซึ่งเนื้อบริสุทธิ์ที่ควรบริโภคได้ก็จะมีองค์ประกอบ3อย่างก็คือ 1. ไม่เห็น ก็คือไม่เห็นตอนที่เขากำลังฆ่า 2. ไม่ได้ยิน คือไม่ได้ยินเสียงสัตว์ที่ถูกฆ่า รวมถึงเสียงคนพูด หรือวางแผนเพื่อจะฆ่าสัตว์ตัวนั้นตัวนี้ 3. ไม่สงสัยว่าเขาจะฆ่าเจาะจงให้ตน ดังนั้นอุบาสกผู้เป็นโสดาบันจึงไม่รับเนื้อนั้นนะครับ แล้วคิดว่าในเกาะร้างแห่งนี้เนี่ยไม่มีที่พึ่งใดเลย นอกจากพระรัตนตรัยเท่านั้น จึงนั่งลงนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเพียงอย่างเดียว เมื่อเขาระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ พญานาคตนนั้นจึงเนรมิตกายเป็นเรือลำใหญ่ ภายในเรือลำนั้นเต็มไปด้วยรัตนเจ็ดประการ มีต้นหนเป็นเทวดาประจำสมุทร ยืนอยู่บนเรือร้องเรียกอยู่ว่า มีใครต้องการจะเข้าฝั่งแผ่นดินใหญ่บ้างไหม อุบาสกก็ได้ตอบไปว่า เราจะไป แล้วก็ได้ชวนช่างตัดผมเนี่ยขึ้นเรือไปด้วย แต่ทว่าเทวดาต้นหนเนี่ยก็ได้ห้ามไว้นะครับ บอกว่าเฉพาะท่านคนเดียว คนนั้นขึ้นไม่ได้ เพราะเขาไม่มีศีล ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ อุบาสกก็จึงบอกว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราจะขออุทิศส่วนบุญจากทานศีลภาวนาของเราให้แก่ช่างตัดผมนี้ด้วย ช่างตัดผมก็ได้ตอบว่า สาธุ เราขออนุโมทนาส่วนบุญของท่าน เทวดาประจำสมุทรจึงกล่าวว่า เราจะพาท่านทั้งสองขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ แล้วก็ได้อุ้มคนทั้งสองขึ้นเรือนำขึ้นสู่ฝั่งภายในวันนั้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพญานาคที่มีปรากฏในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งเรื่องราวของพญานาคนั้นเนี่ยก็มีอีกเยอะแยะมากมาย หากใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดถูกใจให้คลิปเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ